ท่านผู้ชมครับ ตอนที่ผมเล่น Minecraft ครั้งแรกเนี่ยเมื่อ 9 ปีที่แล้ว ส่วนใหญ่ผมจะเล่นในโหมดสร้างสรรค์หรือโหมดครีเอทีฟนั่นเองครับ ก็เอาแต่สร้างนู่นสร้างนี่สร้างนั่น พอลองมาเล่นเอาชีวิตรอดก็ทำได้แค่สร้างบ้านกับปลูกผัก แค่นั้นแล้วก็เลิกลาไป ไม่เคยคิดจะฆ่ามังกรแม้แต่ครั้งเดียว และในวิดีโอนี้ผมจะมาเอาชีวิตรอดในเกม Minecraft และผมเนี่ยก็จะเล่นในโหมด Hardcore เพิ่มความยากให้กับตัวเอง และผมก็ห้ามตาย ถ้าผมตายเนี่ย map นี้ก็จะหายไป เพราะฉะนั้นแล้วผมก็ต้องระวังตัวให้มาก เพราะผมตายได้แค่ครั้งเดียว และเราก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ กับ 1 วันในชีวิตจริงกับโหมด Hardcore พอเริ่มมาเนี่ยผมก็ต้องตัดไม้เป็นอย่างแรก แล้วก็เอามา craft อาวุธพื้นฐานทั้งหมด และผมเนี่ยก็ได้ฆ่าวัวไปหลายตัว เพราะว่าผมต้องการอาหารที่จะได้ดำรงชีวิตต่อ จากนั้นผมก็เดินไปหาที่สร้างบ้าน พอเจอบริเวณที่จะสร้างบ้านแล้ว ผมก็เริ่มที่จะสร้างบ้านขึ้นมา แล้วบ้านผมก็เสร็จจนได้ครับ แม่งเอ้ยแม่งเอ้ยก็บ้านหลังเล็กไว้ก่อนนะครับ เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ อย่าเยอะอย่าเยอะ เพราะว่าปริมาณในการก่อสร้างของเราเนี่ยแม่งมันไม่เพียงพอครับทุกคนก็เลยแบบเอาบ้านเล็กๆไปก่อนนะ จากนั้นผมก็เดินออกไปสำรวจบริเวณแถวๆนี้ว่ามีอะไรบ้าง และไม่นานเนี่ยผมก็เจอกับหมู่บ้านวิลเลจเจอร์ใช่ครับ มันเป็นเรื่องที่ดีมากๆ เพราะว่าในอนาคตเนี่ยต้องใช้พวกวิลเลจเจอร์เนี่ยในการ trade ของอะไรประมาณนั้นครับ จากนั้นผมก็ขอปลอมตัวเป็นโจรกระจอกเพื่อที่จะไปขโมยของตามบ้านต่างๆ ซึ่งก็พบว่ามันไม่มีอะไรเลย <laughs> มันแทบจะไม่มีกล่องไม่มีหีบไม่มีไหอะไรเลยทั้งนั้นเลยครับท่านผู้ชม ก็ช่างมันแล้วกันฮะแต่ดีนะครับที่หมู่บ้านวิลเลจเจอร์เนี่ยมันก็ยังมีเหล็ก เล็กๆน้อยๆก็กลับมา craft เป็น pickaxe ได้ครับไอตอนแรกเนี่ยเราก็นึกว่าโจรกระจอกอย่างเราจะกลับบ้านโดยไม่มีอะไรติดไม้ติดมือไปซะแล้วครับ <laughs> หลังจากนั้นผมก็กลับมาถึงบ้าน แล้วก็ลงไปขุดหาแร่ และผมเนี่ยก็ได้ craft ที่ขุด iron ขึ้นมา เพราะว่าถ้าผมขุดลงไปแล้วเนี่ยเจอเพชร เอาจริงๆนะผมก็อยากได้เพชรนั่นแหละ ก็คือแบบมันเป็นของที่สุดยอดเลยนะ รองจากพวก Netherite อะครับ และไม่นานเนี่ยผมก็ขึ้นมาจากเหมืองแล้วก็ไป craft รั้วหิน เพื่อที่จะมากางอาณาเขต เพราะว่าผมเนี่ยต้องการที่จะทำฟาร์มนู่นฟาร์มนี่เพื่อที่แบบให้มันแบบปลอดภัยจากซอมบี้อะไรประมาณนั้นนะครับ หลังจากนั้นผมก็ขุดกองดินหลังบ้านออก เพื่อที่จะทำคอกปศุสัตว์ พอสร้างคอกเสร็จแล้วเนี่ยผมก็หลอกล่อพวกสัตว์ต่างๆเข้ามาในคอก มันเป็นกิจกรรมอะไรที่แบบโคตรน่าเบื่อเลยครับในเกม Minecraft เนี่ยกับการที่ต้องมานั่งหลอกล่อไอสัตว์แม่งไปยังกงอะครับ <laughs> แต่ ก็งั้นแหละครับมันก็ต้องทำอะทำไงได้ล่ะและหลังจากนั้นผมก็ทำฟาร์มข้าวขึ้นมา ผมอยากสร้างให้มันดูแบบยุคกลางในยุโรปอะครับแบบยุคอัศวินอะไรประมาณนั้นนะครับก็คือก็มันได้มาก็ประมาณนี้เลยครับ หลังจากนั้นผมก็ได้เดินออกไปตัดขนแกะ เพราะต้องการที่จะเอามา craft เป็นพรมขนแกะครับ ก่อนที่จะไป craft ขนแกะเนี่ยผมก็ได้ทำการเพิ่มปริมาณของ sugar cane ขึ้นมาครับ หลังจากที่เพิ่มปริมาณของ sugar cane ได้แล้ว ผมก็นำเมล็ดข้าวไปปลูก เพราะมันต้องใช้ trade ของกับพวกวิลเลเจอร์หรือจะนำมา craft เป็นขนมปังก็ได้นะ แต่ส่วนมากผมจะเอาไป trade ของมากกว่าครับแม่ง และหลังจากนั้นเนี่ยผมได้ครับผมขนแกะขึ้นมาและนำไปตั้งไว้บนรั้ว มันเป็นสิ่งหนึ่งที่คนเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดเขาต้องทำกันนะครับ เพราะว่ามันง่ายด้วยแหละ ก็เลยแบบเอาแค่ขนแกะมา craft อะไรก็เอามาตั้งกันจบง่ายนิดเดียวครับ ต่อมาเนี่ยผมได้ทำการสร้างโกดังขึ้นมาครับ เอาไว้เก็บของก็ทำไปก่อนนะครับ แบบในอนาคตเราค่อยไปขยายโกดังเพิ่มแล้วกัน ตอนนี้ก็เอาแค่นี้ไปก่อนนะครับ และไม่นานเนี่ยก็มีพวกโจรกระจอกแม่งเข้ามาโอ้โหไอ้เชี่ยนี่จากนั้นผมได้ทำการกระโดดใส่เดี่ยวกับพวกโจรซึ่งไม่นานเนี่ยมันก็ตายจากนั้นมันก็เอาตาประทับการ raid หมู่บ้านมาให้ผมไอ้เชี่ยเอ้ยแม่งถ้าผมเดินเข้าไปในหมู่บ้านวิลเลเจอร์เนี่ยบอกเลยครับว่าสนุกแน่ๆครับแต่ตอนนี้ผมยังไม่พร้อมที่จะสู้กับพวกมันเพราะว่าผมเจอไอ้กระทิงควายนั้นขวิดทีเดียวผมก็ตายแล้วครับและหลังจากนั้นผมก็ได้ออกไปสำรวจแต่ก่อนออกไปสำรวจเนี่ยผมก็ต้องเอาเตียงไปด้วยเพราะว่าพอตอนกลางคืนแล้วเนี่ยผมจะได้นอนเลยเอาง่ายๆคือผมไม่อยากเจอพวกผีปีศาจนะครับก็เลยแบบต้องเอาเตียงไปด้วยนะผมต้อง save ตัวเองให้มากๆครับในการออกไปประจนภัยครั้งนี้ ผมก็ได้ฆ่าวัวเพื่อที่จะเอาเนื้อแล้วก็หนังของมัน จากนั้นผมก็ได้ไปเจอ biome swamp หรือ biome หนองในเอ้ย biome หนองน้ำผมดำผุดดำว่ายอยู่สักพักก็ลืมไปว่าผมเนี่ย craft เรือมาด้วยพอพายเรือไปสักพักเนี่ยผมก็เจอกับ ruin portal มันเป็นซากของประตู Nether ซึ่งมันก็มีกล่องที่อยู่ใกล้กับซากประตู Nether ในกล่องนั้นมันไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจสักเท่าไหร่ จากนั้นผมก็พายเรือไปต่อจนไปเจอกับฟักทองแล้วก็เก็บมาด้วย ต่อมาเนี่ยผมก็เจอกับ biome wasteland มันเป็น biome ที่หายากนะ แต่มันไม่ค่อยมีประโยชน์กับผมสักเท่าไหร่ เอาง่ายๆ คือสิ่งเดียวที่มันมีดีก็คือการหาทองได้ง่ายครับใน biome นี้พอเดินสำรวจมาสักพักก็พบกับต้นกระบองเพชรผมก็ได้เก็บมันกลับมาด้วย หลังจากนั้นผมก็พายเรือไปเจอกับต้น dark oak และผมก็เก็บต้นอ่อนของมันมาด้วยกะว่าจะเอาไปปลูกที่บ้านเพราะว่ามันสวยดี ต่อมาเนี่ยผมก็ได้พายเรือไปในทะเล จนไปเจอกับซากเรือที่มันอยู่ใต้ท้องทะเล และจากนั้นผมก็ได้ดำลงไปในน้ำทะเล ก็ปรากฏว่ามันก็มีกล่องอยู่หนึ่งใบ ซึ่งในกล่องนั่นมันก็มีแผนที่สมบัติอยู่ชิ้นหนึ่ง จากนั้นผมก็เดินกลับไปยังบ้าน แต่อยู่ดีๆเนี่ยหลอดการ raid ของหมู่บ้านก็เกิดขึ้น เอาจริงๆนะผมไม่รู้เลยว่าผมมาใกล้หมู่บ้านวิลเลจเจอร์เนี่ย ถ้าจะให้ผมสู้ตอนนี้ผมบอกเลยว่าไม่สู้ จากนั้นผมก็ได้เดินกลับไปยังบ้านแม่งเอ้ยเหมือนไปโยนขี้ให้หมู่บ้านวิลเลจเจอร์เลยเชี่ยพอกลับมาถึงบ้านเนี่ยผมก็ได้ทำการขุดทรายเพื่อที่จะเอาไปทำฟาร์มกระบองเพชร หลังจากที่ผมได้ทำฟาร์มกระบองเพชรเสร็จ ผมก็ได้ทำฟาร์มฟักทองต่อ และหลังจากนั้นผมก็ได้ลงไปขุดเหมือง การลงไปขุดเหมืองครั้งนี้คือผมต้องการเพชรมากๆครับ และเพชรในเวอร์ชัน 1.17.1 มันหายากพอสมควรเลยครับ เอาเป็นว่าเราตัดตอนที่เราไปเจอเพชรกันเลยดีกว่านะครับ และนี่คือผลประกอบการของผมทั้งหมดที่ลงไปขุดเหมือง และหลังจากนั้นผมก็ได้ craft ทั้งดาบเพชรเกราะแล้วก็ที่ขุดเพชร จากนั้นผมก็ไปที่หมู่บ้านวิลเลเจอร์ ทุกครั้งที่ไปหมู่บ้านเนี่ยมักจะมีเรื่องขโมยเกิดขึ้น ใช่ครับ ผมไปขโมยแครอทแล้วก็มันฝรั่งมา หลังจากที่กลับมาจากหมู่บ้าน ผมก็ได้ทำฟาร์มขึ้นมา แต่ฟาร์มนี้จะเป็นฟาร์มของแครอทและมันฝรั่งครับ ใช่ถึงและมันก็มีแค่นี้ ใช่ฟาร์มแม่งตั้งใหญ่โตโอ้โหเชี่ยนี่ และแล้วฤดูในการเก็บเกี่ยวข้าวมันก็มาถึง มันเป็นอะไรที่เพลินมากๆครับไอ้เชี่ยแม่งมันเพลินอ่ะ มันเหมือนกลิ่นอายตอนแรกๆครับ หลังจากนั้นผมก็ได้ไปขยายฟาร์มฟักทองเพิ่ม เพราะว่ามันเป็นอีกหนึ่งวัตถุดิบในการ trade ของกับพวกวิลเลเจอร์ พอทำฟาร์มเสร็จแล้วผมก็ได้ลงไปขุดหิน obsidian แน่นอนครับผมต้องการที่ทำโต๊ะ enchant และประตู Nether พอกลับขึ้นมาเนี่ยผมก็ได้ทำการ craft โต๊ะ enchant จากนั้นผมก็ได้ทำที่ตั้งโต๊ะ enchant ขึ้นมา หลังจากนั้นผมก็ได้คาบบล็อกหนังสือ ซึ่งมันก็ไม่พอ ก็เอาเท่าที่ได้ก่อนแล้วกัน และมันก็มีพ่อค้าจูงลามะมาด้วยครับ แถวบ้านผมแม่งมันเป็นทรงสืบหรือว่าอะไรเนี่ยฮะ มาทำไมเนี่ย คือแน่นอนครับมันก็เชือกฟรีอะครับรอแหละครับก็สังหารลามะเลยครับหลังจากนั้นพอสังหารลามะเสร็จแล้วเนี่ยผมได้ทำการ craft บล็อกหนังสือขึ้นมาแล้วก็เอาไปตั้ง มันก็ถึงเวลาที่ผมจะ enchant ที่ขุดผมและเลเวลผมก็พอแล้วด้วย และนี่คือสิ่งที่ได้มาจากการ enchant คือดีอะมันมีทั้ง unbreaking และก็ efficiency อะครับ ต่อมาเนี่ยผมได้สร้างประตู Nether ขึ้นมา แต่ผมก็ยังไม่เข้าไปก่อนหรอกครับ <laughs> เพราะว่าแบบมันยังไม่พอมันนะมันยังไม่พอแบบพูดง่ายๆคือยังไม่พออ่ะและฤดูการเก็บข้าวก็มาถึงครับแม่งเอ้ยมันแบบมันเพลินมากครับมันเพลิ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 นเกินและหลังจากนั้นผมก็ได้เพิ่มประชากรของวัวขึ้นมา เมื่อมีประชากรมากขึ้น ผมก็เลยสวมบทกลายเป็นธานอสที่ต้องการควบคุมสมดุล ก็เลยดีดดาบสังหารวัว ไอ้เชี่ยเอ้ยเขามีแต่ดีดนิ้ว จากนั้นผมก็ได้ไปที่หมู่บ้านแล้วก็ทำการ trade ของกับพวกวิลเลเจอร์ ซึ่งผมต้องการสมุด enchant ก็คือ Mending กับ Fortune ผมทุบแล้วก็ตั้งอยู่ตั้งนานกว่าจะได้เนี่ย โอ้โหเชี่ยเอ้ย แล้วผมก็ได้มาจนได้ครับ มันก็คือ Fortune เวล3คือมันดีมากๆครับ และหลังจากนั้นผมก็ได้เอา Fortune มาตีบวกกับที่ขุดผม จากนั้นผมก็ลงไปขุดเหมือง พอดีว่าได้ของเล่นมาใหม่นะ ก็เลยอยากลองอะครับ กว่านะโอ้โห เชี่ยดูดิแม่งแบบมันโคตรดีอะครับ แค่ 2 กองก็ได้เยอะแล้วต่อมาเนี่ยผมก็ได้เอาเพชรมาทำอุปกรณ์ทั้งหมด หลังจากนั้นผมก็ไป Nether แต่ก่อนที่จะไปเนี่ยมันก็มีพวกโจรกระจอกแม่งมาขวางทางของผม พอดีว่าอยากลองของใหม่อะครับ ก็เลยเข้าไปใส่เดี่ยวก็คือ1 vs 4อะครับ ลืมบอกไปว่าผมได้ craft รองเท้าทองมาใส่ เพราะว่าไม่อยากยุ่งกับพวก piglin สิ่งที่ผมต้องการใน Nether คือแร่ Nether quartz ครับ ผมจะเอามาทำเครื่องฟาร์ม sugar cane อัตโนมัติพอกลับมาถึงบ้านเนี่ยผมได้ทำการสร้างฟาร์ม sugar cane อัตโนมัติขึ้นมาครับ และแล้วมันก็มาถึงวันที่ผมต้องต่อสู้กับพวกโจรกระจอก สิ่งที่ผมต้องการจากพวกมันก็คือ Totem Undying และศึกระหว่างผมกับพวกโจรกระจอกเนี่ยมันก็เริ่มขึ้น ผมก็ใช้เวลาทำศึกกับพวกมันเนี่ยนานมากครับจนข้ามวันข้ามคืนเลย สุดท้ายแล้วผมก็ชนะจนได้ครับ ผมได้เป็นฮีโร่ของหมู่บ้านวิลเลเจอร์นี้แล้วครับ พอเราเป็นฮีโร่แล้วเนี่ยไอ้พวกวิลเลเจอร์เนี่ยมันจะลดราคาสินค้าให้เรานะครับ ก็เลย ก็เป็นเรื่องที่ดีนะ แต่ว่ามันมีดีกว่านี้ครับ ก็คือให้พวกวิลเลเจอร์เนี่ยเป็นซอมบี้แล้วก็เราก็รักษามัน มันจะได้ราคาถูกลง <laughs> จากนั้นผมก็พายเรือออกไปในทะเล พายเรือมาสักพักเนี่ยผมก็เจอกับเกาะที่มีหมู่บ้านวิลเลเจอร์ ซึ่งมันเป็นหมู่บ้านร้าง และผมก็ได้เก็บใยแมงมุมกลับมาด้วย เพราะว่ามันต้องใช้ หลังจากนั้นผมได้ทำการเคลียร์พื้นที่ เพราะผมเนี่ยต้องการที่จะทำโรงนอนพวกวิลเลเจอร์ หลังจากเคลียร์พื้นที่เสร็จแล้วเนี่ยผมก็ได้ทำการตัดไม้ เพราะว่าต้องการเอามาสร้างโรงนอนพวกวิลเลเจอร์ ก่อนจะไปทำโรงนอนเนี่ยผมก็ได้ทำการขุดเพชร ซึ่งมันก็ได้เยอะมากๆอ่ะที่แบบมี fortune นะมันอะไรมันชีวิตมันจะสบายมากอ่ะเฮ้ยใจป่ะจากนั้นผมก็ได้ทำการสร้างโรงนอนให้พวกวิลเลเจอร์ หลังจากนั้นผมก็ได้ไปตัดขนแกะเพราะว่าต้องการที่จะ craft เตียงนอนให้พวกวิลเลจเจอร์พอตัดขนแกะเสร็จแล้วเนี่ยผมได้ทำการเอาเตียงมาวางเอาไว้ จากนั้นผมก็กลับไป craft รางรถไฟเพื่อที่จะเคลื่อนย้ายเจ้าพวกวิลเลจเจอร์พอ craft เสร็จแล้วเนี่ยก็ได้เอารางรถไฟมาวางไว้ และหลังจากนั้นผมก็ได้เคลื่อนย้ายเจ้าพวกวิลเลจเจอร์ไปยังโรงนอน ผมชอบกลิ่นอายแบบนี้จังเลยครับ แบบนึกถึงตอนที่เล่น Minecraft ตอนแรกๆครับ นั่งเล่นกับเพื่อนแล้วแบบสร้างสวนสนุกรถไฟอ่ะแบบ ให้มันสูงอ่ะ โอ้มันช่างเป็นอะไรที่วิเศษเหลือเกิน หลังจากนั้นก็เพิ่มประชากรให้พวกวิลเลจผมคิดว่าผมควรจะหาสิ่งที่เรียกว่า mending นั่งแลกของกับพวกวิลเลจเจอร์อยู่ตั้งนานแม่งมันไม่มาสักทีโอ้โหขอ mending พี่เกให้ infinity อะไรของมันเนี่ยแต่ก็ดีผมจะได้เอาไปใส่ให้ธนูนะแต่ประเด็นคือตอนนี้ผมยังไม่ได้ craft ธนูเลยไงทุกคนโอ้ให้ตายเหอะตอนนี้ก็สอยมาก่อนแล้วกันนะเอาที่ได้แล้วกันตอนนี้คือผมอยากที่จะสร้างโรงเลี้ยงผึ้งอะครับทุกคนแต่ไม่รู้จะออกแบบยังไงก็เลยสร้างไปก่อนแล้วกันนะการออกแบบเนี่ยให้มันเป็นเรื่องของอนาคตแล้วกันนะ ไม่รู้ว่าจะออกแบบยังไง เป็นยังไงกันบ้างครับกับซีรีส์1วันในชีวิตจริง ถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด sub ให้ผมด้วยนะครับ จะบอกว่าผมอาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับ พอดีว่ามันเป็นช่วงที่แบบกำลังวุ่นวายในมหาลัยครับ ตอนนี้ผมก็ไม่สามารถที่จะบอกได้ชัดเจนนะครับ ว่าผมจะลงคลิปตอนไหน ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ทุกคนได้เจอกันนะครับ ครั้งหน้าไม่รู้จะเป็นอะไรไปละ บาย